อาบูซิมเบลเป็นมหาวิหารของอียิปต์โบราณอันประกอบขึ้นจากหินขนาดใหญ่สองก้อนมีลักษณะเป็นรูปปั้นองค์ฟาโรห์ทั้งสี่ส่วนองค์ที่สองถล่มลงเนื่องจากแผ่นดินไหวตั้งอยู่ทางใต้ของอียิปต์บนริมฝั่งตะวันตกของทะเลสาบนัสซอร์ระยะทางประมาณสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตรจากอัสวานและเป็นโบราณสถานหนึ่งในมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนอกจากนี้ยังรู้จักกันในนามอนุสรณ์สถานแห่งนิวเบียแต่เดิมมหาวิหารถูกก่อสร้างโดยการเจาะแกะสลักเข้าไปในภูเขาหินในช่วงรัชสมัยของฟาโรห์รามเสสที่สองในช่วงศตวรรษที่สิบสามก่อนคริสตกาลและยังเป็นอนุสรณ์สถานแห่งสุดท้ายของพระองค์และพระมเหสีของพระองค์นั้นคือพระนางเนเฟอร์ทารีซึ่งอาบูซิมเบลยังมีจุดประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกับชัยชนะของอียิปต์ที่มีต่อนิวเบียที่สมรภูมิแห่งคาเดสอีกทั้งเพื่อเป็นการข่มขู่นิวเบียไม่ให้มารุกรานอียิปต์ซึ่งเป็นอาณาจักรใกล้เคียงอย่างไรก็ตามมหาวิหารทั้งหมดถูกเคลื่อนย้ายโดยคณะวิศวกรจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งใช้เวลาตลอดทั้งทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนอัสวานอันจะส่งผลให้มหาวิหารและโบราณสถานที่รายรอบอยู่ต้องจมอยู่ก้นทะเลสาบนัสซอร์ปัจจุบันมหาวิหารเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากและโด่งดังแห่งหนึ่งของอียิปต์การก่อสร้างของมหาวิหารทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นประมาณปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาลและเสร็จสมบูรณ์ในอีก ยี่สิบ ปีต่อมาในปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาลรู้จักกันในนามวิหารแห่งรามเสสอันเป็นที่รักของเทพเจ้าอามุนซึ่งเคยเป็นหนึ่งในหกวิหารหินแกะสลักที่ก่อสร้างขึ้นในนิวเบียในช่วงระยะเวลาการครองราชย์อันยาวนานของฟาโรห์รามเสสที่สองซึ่งอียิปต์โบราณเจตนาให้เป็นที่ประทับใจต่ออาณาจักรเพื่อนบ้านทางใต้อีกทั้งยังเจตนาเพื่อเป็นการเผยแพร่ศาสนาของชาวอียิปต์เข้าไปในแคว้นทางใต้นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าสถาปัตยกรรมของอาบูซิมเบลยังบ่งบอกถึงความภูมิใจและตัวตนของฟาโรห์รามเสสที่สองอยู่เล็กน้อยด้วยกาลเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปอย่างยาวนานมหาวิหารถูกทิ้งร้างและตกอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมจนกระทั่งมหาวิหารถูกกลืนกินโดยทรายจากทะเลทรายซาฮาราซึ่งรูปแกะสลักขนาดยักษ์ขององค์ฟาโรห์ทั้งสี่ถูกกลืนกินโดยทรายจนถึงหัวเข่าในศตวรรษที่หกก่อนคริสตกาลจนกลายเป็นมหาวิหารที่ถูกหลงลืมกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เมื่อนักประวัติศาสตร์ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมตะวันออกชาวสวิตเซอร์แลนด์โจฮัน ลุควิด เบิร์กฮาร์ดหรือรู้จักในนาม เจ แอล เบิร์กฮาร์ดค้นพบส่วนบนของฟรีสหรือลวดลายสลักใต้ชายคาของสิ่งก่อสร้างโจฮันได้เล่าถึงการค้นพบของเขาให้แก่นักสำรวจชาวอิตาลีที่ชื่อจิโอวานนี บาติสตา เบลโซนีผู้ที่เดินทางไปยังจุดค้นพบแต่ก็ไม่สามารถขุดไปยังทางเข้าของมหาวิหารได้เบลโซนีได้กลับมาอีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพั แปดร้อยสิบเจ็ด ครั้งนี้เขาประสบความสำเร็จจากความพยายามที่จะเข้าไปยังมหาวิหารของเขา เขากลับออกมาพร้อมกับข้าวของอันล้ำค่า หรือข้าวของที่สามารถแบกออกมาได้ติดตัวออกมาด้วย ส่วนชื่ออาบูซิมเบล มาจากชื่อของเด็กท้องถิ่นที่เคยนำชมมหาวิหารในช่วงที่มีการสำรวจอีกครั้ง ซึ่งเขาเป็นผู้ค้นพบส่วนที่ถูกฝังของมหาวิหารที่เหลือ จากการที่ทรายได้เคลื่อนตัว เผยให้เห็นส่วนที่เหลือ กระทั่งท้ายที่สุดได้มีการเรียกชื่อตามชื่อของเขา อาบูซิมเบล เป็นมหาวิหารที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของอียิปต์ อยู่ใกล้เขตแดนประเทศซูดาน มีขนาดใหญ่มาก ประกอบด้วยสองวิหาร ด้านหน้ามีรูปหินแกะสลักของฟาโรห์รามเสสที่สอง นั่งบนบัลลังก์สี่องค์ เรียงกันข้างละสององค์ มือทั้งสองวางบนตัก หันหน้าไปทางแม่น้ำไนล์ ตรงกลางเจาะเป็นประตูทางเข้า ด้วยเหตุผลทางการเมืองที่ต้องการแสดงให้เห็นว่า พระองค์กับชาวนิวเบียเป็นพวกเดียวกัน ด้านในนี้เต็มไปด้วยภาพวาดของรามเสสที่สอง ในเครื่องแต่งกายนักรบ สื่อถึงความเป็นผู้พิทักษ์อาณาจักรอียิปต์ เหนือประตูทางเข้าวิหาร คือรูปสลักเทพเจ้า ราฮอรักตี ประทับยืน โผล่ออกมาจากช่องเหนือประตูหน้าวิหาร ด้านข้างคือภาพแกะสลักร่องลึก รูปของฟาโรห์รามเสสที่สอง ทั้งสองด้านกำลังบูชา โดยในมือยื่นถวายเทวีมาอาร์ตแด่เทพเจ้า ราฮอรักตี จุดเด่นอยู่ที่เสาทั้งแปดต้น ถูกประดับด้วยรูปสลักของรามเสสที่สองเอง โดยทรงเครื่องแบบเทพโอซิริส ช่วยยืนค้ำภายในวิหาร เป็นสไตล์คล้ายศิลปะกรีก ที่นิยมนำรูปปั้นคนมาตกแต่งหัวเสา แต่เป็นภายนอกอาคาร ผนังภายในวิหารถูกแกะสลักร่องลึกลงสี รูปเรื่องราวต่างๆ พร้อมคาทูส อธิบายเหตุการณ์มากมายภาพส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับภารกิจด้านสงครามของรามเสสที่สอง เป็นภาพที่สำคัญยิ่งที่พระองค์ได้รับชัยชนะราวปาฏิหาริย์ เพราะพระองค์ได้รับพรและความช่วยเหลือจากเทพเจ้าอมรรา คือครั้งการสู้รบกับพวกฮิสไทที่เมืองคาเดสในปี หนึ่งพันสามร้อย ห้องสำคัญที่ว่าคือห้องขนาดเล็กอยู่ลึกสุดภายในวิหาร ก่อนผ่านพิลฮอขนาดเล็กไปห้องนี้ลึกถึง สี่สิบเจ็ด เมตรจากปากทางเข้า ตรงกลางห้องมีแท่นบูชาสำหรับวางเรือศักดิ์สิทธิ์ของเทพอมรรา ติดผนังด้านหลังสุดของห้องเล็กๆนี้ มีรูปสลักลอยตัวสี่รูป ประทับนั่งอยู่ มองเข้าไปคือเทพราฮอรักตี มีแผ่นสุริยะวงกลมบนศีรษะ ถัดมาคือฟาโรห์รามเสสที่สอง รูปที่สามคือเทพอมรรา และเทพทาองค์ท้ายสุด มือสองข้างกุมคทาภาพฝาผนังด้านข้างเป็นภาพการบูชาเทพอมรรา พร้อมรูปเรือโซลาโบทที่เทพเจ้าใช้เป็นพาหนะเดินทางท่องจักรวาล เทพเจ้าทั้งสามรูปล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่งในดินแดนไอยคุปต์ฟาโรห์รามเสสที่สองจึงอัญเชิญมาประทับรวมณวิหารแห่งนี้ เทพราฮอรักตีเป็นสุริยเทพแห่งเมืองเฮลิโอโปลิสที่เคยเป็นเมืองหลวง เทพทาเป็นเทพประจำเมืองเมมฟิส อดีตเมืองหลวงเช่นกัน และเทพอมรรา เทพประจำเมืองหลวงทิพย์ในสมัยรามเสสที่สองเอง ภายในห้องนี้ยังมีปรากฏการณ์สำคัญอีกอย่างด้วย แต่เป็นที่น่าแปลกใจตรงที่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นก่อนที่จะย้ายวิหารมายังที่อยู่ปัจจุบันเสียอีก แต่เมื่อย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ยังเกิดปรากฏการณ์เช่นเดิมอีก เพียงแต่วันที่จะปรากฏการณ์เปลี่ยนไปเท่านั้น คือทุกๆปีในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ และ ยี่สิบสอง ตุลาคม เพียงสองครั้งในหนึ่งปี จะมีลำแสงของดวงอาทิตย์ตั้งแต่เช้าตรู่จากทางตะวันออก พุ่งกระทบแผ่นน้ำในทะเลสาบ มาทะลุผ่านวิหาร ลอดเข้าสู่ภายในห้องบูชาแห่งนี้ ลำแสงจะไปจับอยู่ที่เทพราฮอรักตี้ก่อน แล้วค่อยเคลื่อนไปที่รูปของฟาโรห์รามเสสที่สอง สักพักก็เลื่อนไปฉายที่รูปเทพอมรรา ก่อนฉายกลับมาทางเดิม โดยที่ไม่ฉายไปที่เทพทาเลย เหตุผลคือเทพทาเป็นเทพที่สถิตอยู่ในความมืดมิดนั่นเอง นับว่าเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ